ก่อนจะไปรับชม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิป และฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปกันค่ะ
ดีใจด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่อง amigo พบกับเอและฝน
นะจ๊ะนะจ๊ะ
วันนี้เราจะพาไปทำบุญ แต่ก่อนไปทำบุญก็คือเมาก่อน ขอเมาก่อนเมาตอนที่มันอยู่เนี่ยแหละ คือ ก่อนหน้านี้นัดกัน มันก็ถามไปกี่โมง แล้วก็แบบว่าอ๋อไม่รู้มึงจะไปกี่โมงเนี่ย มันพูดขึ้นมา6 โมงเช้า
เอาเช้าเช้าได้ดูวิวสวย
6 โมงเช้าเราก็โอเคโอเค6 โมงเช้าพอวันถึงวันจริงจ้า นี่สะดุ้งตื่นมา6:30เชี่ยแล้วตายแล้วโดนมันด่าแน่เลยมันตื่นแล้วแน่เลยเพราะปกตินี่เป็นคนสายเสมอ เพื่อนรู้ทุกคนรู้ว่าเอสายตลอด ปุ๊บ ไม่ใช่
ๆเมื่อคืนกูนอนดึกมากมึง
น่ะ
พอดีเมื่อคืนเนี่ยแม่กูอ่ะอยู่ดีก็คืออยากเปิดเซเว่นแล้วก็ดึงกูมาคุยเฉยเลยแบบว่าฝนแม่ว่าเราควรเปิดเซเว่นแม่พูดจริงๆนะเนี่ยคุยไปคุยมาได้ความมาว่าน้องกูจะลาออกจากงานจ้าแม่กูก็เลยอยากจะเปิดเซเว่นให้น้องทำงาน
เออ
เป็นคนที่ใช้เงินแก้ปัญหา
อ่ะ เสร็จเมื่อเช้าเราโทรไปจ้ะ6 โมงเราตื่นเราทักเลย ตื่นยังอะ ไม่ตอบเว้ยโทรไปเอ๊ะไม่รับ ยันเกือบ8 โมงมันขึ้นว่าอ่อน ทั้งโทรเบอร์โทรไลน์โทรเฟซโทรแบบทักไปแล้วมันไม่ตอบมันมาตอบตอน8:30เพิ่งอาบน้ำเสร็จโอ้โห
อ่ะจริงๆจังหวะนั้นก็คือแบบว่าตื่นตอบลูกค้าอยู่ <laughs> น้ำยังไม่อาบแต่ก็บอกไปก่อนว่าอาบน้ำเสร็จแล้วเพื่อนจะได้สบายใจ
น่ะว่าแล้ว จนเพื่อนอีกคนนึงแบบว่าอ๋อฝนมันเทเปล่า แบบ ไม่หรอกเพราะเมื่อคืนคุยกันอ่ะมันก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ไปนี่หว่า
จริงๆในใจก็อยากจะแค้นแม่งบอกแม่งจะพากูไปแกล้ง <laughs> ก็ใจร้าย
นั่นแหละแล้วนี่เมื่อกี้เลยไปดูที่เซเว่นของฝนมาเสร็จปุ๊บ ขึ้นทางด่วนจ้า GPS บอกว่าให้เลี้ยวซ้ายพอเราเลี้ยวซ้ายมันบอกให้เราชิดขวา
แม่งใจร้ายมากแม่ไปบางปะอินใช่ไหม
เรียบร้อย ใช่ใช่
ยืนขวาไปละ
เรียบร้อย เป็นไงล่ะ
วนจ้าเป็นวงกลมเลยแม่
วนจ้า จ่ายค่าผ่านทาง50 บาทขึ้นยังไม่ถึง3 นาทีเลยอ่ะ
สาม
ออก
แล้วก็ออก
แล้วก็ไปจ่ายค่าผ่านทางใหม่จ้ะ อีก50เพื่อขึ้นใหม่เราก็มาเสียอีก10 บาท ไม่น่าเลย มาดูกันว่าเราจะหลงอีกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลงอีกไหม
ไปดูวิววิวสวยมากเลยท้องฟ้าวันเนี้ย
ไปกัน มีเรื่องเมาแค่นี้ไปเจอกันที่วัดเลยจ้า
ดีเจต่ายรีมิก Please welcome to Lang Masha.
มาค่ะ ยังไม่ถึงวัดค่ะ แต่มีเรื่องน่าตื่นเต้นกว่านั้น น้ำมันรถจะหมดจ้า
ตุ้มตุ้มตำตำตุ้มตุ้มตำตำ
โอ๊ย วันนี้วันอะไรเนี่ย ก้าวขามาผิดวันผิดข้างหรือเปล่า โอ๊ย
เราจะหาปั๊มน้ำมันกันก็คือเมื่อกี้ขับไปแล้วแต่กลับรถ
กลับรถ
อ่า
ใครก็ไม่รู้ก็เอาที่ใกล้ที่สุดอ่ะ คือประเด็นตอนนี้นี่แอร์ธรรมชาตินะจ๊ะโอ้ย
ก็คือพาเยเปิดแอร์ธรรมชาติจ้า
เย็นสบายเชียว
คงควันมงหมอกเข้ามาเต็มเลย
นี่ไม่ได้ตั้งท่าจะถ่ายรูปนะ จับผมไปก่อน ผ่านหน้าสอนอไปเขาบอก
เราจะไม่ขับเร็วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเร็ว
ใช่
มึงไปทางไหนน่ะ
ตรงดิตรง เราต้องขี่ชิดซ้ายไปเลยเพราะว่าปั๊มมันต้องอยู่ทางนี้ เราจะได้ไม่ต้องตัด
ตื่นเต้นเลยค่ะเปิดแอร์กี่
<laughs> ประเด็นคือ ไปไหนก็น้ำมันฝนจะไม่เคยหมดไงน้ำมันฝนมีตลอด
อันนี้คือเลยปั๊มทุกปั๊มแม่งเลยก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรข้างหน้าก็ได้
เออ เนี่ยเลยหน้าสอนอมาแล้ว
เราจอดนอนมานิดนึงปั๊มพีที
ตรงไปอีก
ธรรมชาติแหละเขียวชอุ่มเลยดูสิ
ใช่ อยากให้ทุกคนเห็นหุย เห็นไหมเนี่ยอุ้ยเห็นปะ มี PT 1
เราเปิดหน้าต่างกันแบบจริงจังแล้วคงแบบว่า
โอ้ นู่นเจอปั๊มแล้วมึงอยู่ตรงไปอีก
มึงเชื่อกูปะคนขับข้างๆเราต้องตกใจกันบ้างแหละ
เออ
พวกนี้มันเปิดกระจกทำไม
โอ้ยอีพวกนี้มันชิลอะ
ขับรถเปิดกระจกแม่
ชิลๆแบบสวยๆกินลมชมวิว เห็นปั๊มแล้วจ้า
จงดีใจ
แล้วเมื่อกี้คุณลุงถามว่าจะไปไหว้ วัดไหนก็เลยบอกว่าไปไหว้ชัยนาทลุงบอกว่าวัดอะไรอะไรเสนา
ไปเสนา
งงเลยเสนาคืออะไรงง ลุงบอกว่าอ๋อไปทางเดียวกัน
ตอนแรกคิดว่าเสนาตรงบ้านไอ้นี่
เออ คิดว่าแบบเสนาตรงบ้านไอ้นี่ตรงนี้ไอ้ตรงเจริญนครตกใจเลย ลุงจะรู้จักขนาดนั้นเลยเหรอ
จะถึงแล้วแม่อีกนิดนึง
อีกนิดนึงจะถึงละ โอ้ยรถบรรทุกเร็วๆสิ นี่คือแบบหิวข้าวก็ไม่รู้สึกหิวแล้วตอนนี้ตื่นเต้นมากกว่าว่าจะได้เข็นรถหรือเปล่า หรือว่าหลวงพ่อท่าน แบบดูความ เขาเรียกอะไรนะ
น่ากินนะข้าวแกงรังสิตอะความมันนะ
ความมานะของเราที่เราจะไป
เหม็น
ใช่
<laughs> ขอปิดขึ้นนิดนึง กลิ่นเริ่มไม่พึงประสงค์
ถึงปั๊มแล้วทุกคน อย่าดับหน้าปั๊มก็พอ
จะถึงแล้วให้มันถึงเหอะให้มันเข้าไปเถอะ
ถึงแล้วนาทีระทึกของพวกเรา โอ้
น่าเข้าปั๊มมันจริง มี
ถึงปั๊มแล้วนะ เฮ้ยรอดตาย